ไทยแลนด์ประเดิมสวยงามครับ ติด top 3 มีโอกาสลุ้นแชมป์นะครับในรอบ Super Weekend สัปดาห์ที่ 2 ครับก็คือนัดแรกของสัปดาห์ที่ 2 นั่นเองครับก็คือเกมที่ 16 นะครับ week แรกนะครับ 15 เกมจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และนี่ก็คือเกมที่ 16 จะนับแต้มต่อจากนี้เลยนะครับอ่ะแต้ม 15 เกมที่ผ่านมาครับก็ตามนี้เลยครับ ผู้นำครับก็คือบิกตอนเลดเอเรียนนะครับที่ 2 ครับ RRQ Athena Thailand ครับที่ 7 นะครับ ทีม Secret Jin Thailand นะครับแล้วก็ Power 88 ทีมไทย 1 ทีมครับอยู่อันดับที่ 10 ครับ แล้วเกมนี้นะครับลุ้นอย่างมันเลยนะครับ เพื่อนๆต้องดูนะครับอ่ะไปลุ้นเลยนะครับว่าทีมไทยติด top 3 แล้วจะได้แชมป์หรือเปล่าในเกมที่ 16 นี้ครับ
อันนี้น่าจะเป็นหนึ่งทีมที่เล่นยากฮะสำหรับซีเคจินครับเพราะเขาอยู่เซอร์วานี่ครับบนสุดของแผนที่เลย
ใช่ครับ
แล้วลักซี่ไปน็อกแล้วครับ แล้วไม่รอดฮะแบบนี้ kill แรกของบิ๊กตอนเลดเอเลียนครับท่านผู้ชมครับ
มาซะแล้วครับและนี่ครับแจ็คครับเป็นคิวของรักซี่ครับ วงอัปเดตครับพี่อูครับเรียบร้อยดีฮะตอนนี้วงเด้งออกขวาไปยังคงคร่อมด้านล่างอยู่แต่บีบขึ้นมาข้างบนค่อนข้าง จะมากกว่าเดิมครับ แบบนี้มีสิทธิ์จบเหมือนกันนะครับที่โซนของ Power 88 พวกเขาต้องทำให้ได้ครับ และฟุตบอลลิสครับ ไม่ได้ใช้เรือนะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะที่แกลงโนโวแล้วดูฮะไซรัสครับไป
ครับ
headshot น็อกใส่ไซโยมาเหมือนกัน แล้วเขาขึ้นมาสู้ซักซี่มาดักสะพานครับ แล้วดูฮะลัดครับ ลุด รอจังหวะแบบนี้นี่บิกตอนนี้หวานๆเลยนะครับ
ครับ
อยู่ที่ว่าฟุตบอลลิสแกจะต้อง ไปตามรูปแบบที่วางไว้หรือเปล่านะครับเพราะตอนนี้เพื่อนๆนี่เกาะชายหาดไปแล้วแล้วยิงสวนมาซักซี่น็อกจากโซเคไม่เคยกลัวใครอยู่แล้วตัวนี้
โอ้โห ฟุตบอลลิสผมบอกเลยนี่เขาติดอันดับ top เหมือนกันนะโอเค
ใช่ฮะ
แล้วมาครับฟุตบอลลิสบอกเฮ้ยชนเข้าไปทีตรงนี้แล้วกระโดดมากระโดดโด่งๆกันมาไล่เซนคมกว่าครับเก็บโลวาซินน็อกไปแล้วซ้ำทันทีครับอะไรไอซี่จุดนี้ไปน็อกไซลาสได้แล้วยังมาต่อตรงนี้ไล่เซนโดนเทจากลุดไปเหมือนกันนะแล้วก็ไผ่จุดนี้ไปน็อกนาวีของกอเซนไปเหมือนกันแล้วลุดเก็บไลเซนเมื่อสักครู่ที่น็อกไป
เฮ้ย โอ้ท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าเมื่อกี้ โลวาซี่นี่พลาดเลยนะจังหวะการเข้ามาอย่างเมื่อกี้นี้ครับ ดูครับ โลวาซินโอ้โหเสียไม่คนเสียแล้วเรียบร้อยฮะซักซี่ครับเป็นคิวของราอึมไปครับแล้วลูฟาไป headshot น็อกใส่ซานซานนะครับตรงนี้ โอ้โห ถัดไปที่ไมโครบอยครับอยู่ไม่ได้แล้วตอนนี้แล้วไลจิครับไปน็อกใส่ซุกได้และท่านโรนินครับโดนน็อกจากทางด้านโซเดครับ headshot ไปแล้วดูซินเหอครับไปน็อกใส่อาโตจาเหมือนกันครับตัวนี้บู บีกับ 4AM น่าจะไม่จบเพียงเท่านี้ครับแต่ว่าคนที่ไม่จบกว่าคือฟุตบอลลิสครับ รถชิดเข้ามาที่เนินด้านหน้าของบ้านบิกตอน2คนนี้ครับ บิกตอนเองไม่ได้ไปไหนฮะลูฟาครับไปน็อกใส่ฮาสกิได้แล้วไคโอสกี้ฮะจากรูปครับไปเก็บไอโตจาออกจากเกมไปครับ
เมกาตอนเลเลียนมาได้บ้านตรงนี้นะครับแล้วโอ้โหเกือบไปครับลักเซ่ ยังไงต่อแล้วจะมีคนมาชดแล้วคาชาวสกี้จากนี้ไปน็อกซินเถอของ 4AM ไปครับแล้วไลจีจากนี้โดนน็อกจากซานซานไปเหมือนกันคาชาวสกี้ไป headshot ให้เก็บซินเถอออกจากเกมไปแล้วจังหวะนี้ราอึมครับไปน็อกไมโครบอยของบิกตอนเลดเอเลียนครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วระเบิดขึ้นไปด้านบนลักซี่มาดูกันที่เก่งสักแค่ไหนถ้าโดนลุมแบบนี้
เฮ้ย
skill play ระเบิดมากลางอากาศอีกลูกหนึ่งแต่ยังไม่น็อก แล้วไมโครบอยน็อกอยู่ด้านนอกลักซี่กดด้านนอกเจ็บ
เฮ้ยระเบิดลูกนี้ขึ้นไปแม่หลบทันครับ
อีกลูกพี่ฮัท อีกลูกแล้วซาซานนี้ไปน็อกลูฟาของบูบีครับแล้วไลจิเก็บซุก 4AM จบ16ท่านผู้ชมครับ
โอ้โหเฮ้ย
โอ้โหอย่างไวฮะตรงนี้
แล้วเป็นบูบีฮะที่เก็บ 4AM แต่ว่าบูบีก็ตามไปติดๆครับ
แล้วลูกนี้ครับพิกตอนเลเลียนจะไปด้วยหรือเปล่าครับลักซี่ยังคงเอาตัวรอดอยู่ลักซี่อย่าบอกนะว่าจะเก็บหมดเฮ้ยลูกนี้มาเรียบร้อยฮะหมดทีมพิกตอนเลดเอเลียนจบ14
อ๋อ โอ้โหทูซับไปได้คิวมาเมื่อกี้นี้แล้วฟุตบอลลิสครับเคลียร์ไปกันต่อเลยเลียนด้วยน้ำมือตัวเอง แล้วก็ไผ่ไปน็อกใส่ทรีเวสได้เรเวสเมื่อกี้นี้โดนน็อกไปครับแล้วกอไผ่เข้ามาคูณ3เรียบร้อยดีฮะกอเซนครับออกจากเกมไปเหมือนกันฮะ
สวยงามครับวันนี้ Power มาดุผมบอกแล้วฮะแล้วก็เซนจังหวะนี้นะฮะไปแล้วฮะอยู่ไม่ได้ฮะเจอดุขนาดนี้
เฮ้ย เมื่อกี้นี้รู้สึกจะมี3ทีมให้ดูฮะ
ครับ
4AM ครับลูปแล้วก็บูบีแล้วมันเป็นงูกินหางหมดเลย บูบีกับ 4AM ซัดกันตุ้มตั้มตั้มลูปมา
จบ 16 15เรียบร้อย
last shot ไปจบ ลูปคือผู้ชนะฮะ
ครับ แหมมือที่3คือทุกอย่างฮะ
เอาเลยครับ แล้ววงจะอัปเดตครับจะยังลงล่างมาคล่อมสะพานหรือเปล่าต้องรอดูฮะ เด้งไปขวาบนจริงๆด้วยครับเป็นขอให้เป็นขวาครับ
และยังกินน้ำด้วยนะเฮ้ยแล้วซีเคจินหมายเลข15มาอย่างสวย
แล้วไปจบตรงแหลม
2K ดิฟรถมาริมหาดเช่นเดียวกับ Power 8 KPS ที่อยู่ในลายเดียวกัน ต้องบอกว่าทีมไทยของเรา2ทีมสวยงามมากๆนะฮะ
สวยงามมากครับ
ตอนนี้เหลือแค่คิวเทน่าแล้วที่จะลำบากมากนะครับเมื่อสักครู่นี้ดูจากภาพและตรงนี้ครับซุส e-sport ครับเคลื่อนตัวเข้ามา
ครับ ยังอยู่นอกวงฮะสำหรับซุดครับแล้วเหมือน RQ น่าก็เช่นกันนะครับ ดูฮะคลาสดิจิตอลแอตแลนติกครับ ดูฮะฟุตบอลิสครับอย่างที่บอกครับเขาดูเหมือนมั่นใจมากขึ้นสำหรับวันนี้ฮะฟุตบอลิส
ครับ และรถระเบิดแน่ๆระเบิดไหมหลุดไปตรงนี้แหละที่จะระเบิดตรงนี้แหละที่จะระเบิดแล้วลงรถมาก่อนแล้วหลบจุกหลบอยู่ละอุ้มลงมานอนโล่งๆก่อนโซ่เห็นไหม
เฮ้ย เฮ้ย
ก่อนโซ่เห็นไหม แล้วขับรถริมหาดมาอีกคันหนึ่งก่อนโซ่กดคูณ3ลากใส่ไปโซเครอดไป
มา โอ้โหถามจริงฮะตรงนี้โซเคแกมาช่วยเพื่อนครับมา cover ไว้แล้วเขายิงอัดมาราอิมแบบโอ้โหขอไปด้วยครับเพื่อนตรงนี้ และเป็นดันเต้ฮะโดนยิงรถระเบิดใส่ไปแล้วเบสิเบตได้ kill จากดันเต้ไปได้เมื่อกี้นี้เหมือนน็อกแล้วมาโดนเป็นเบสิเบตเก็บไปครับ
ครับ
รุดครับตรงนี้เดินลงมาครับ ฟุตบอลิสต้องไปต่อเหมือนกัน หรือจะหยุดอยู่แค่นี้ฮะฟุตบอลิส เหมือนตรงนี้ยังน่าจะยังอยู่ในวงนะครับ
ครับ
สัดส่วนของไมต้าพาวเวอร์ด้านล่างนะครับ นี่ฮะมาได้บ้านที่มีดาดฟ้าซะด้วยเลยครับฟุตบอลิส แล้วเขายิงใส่ใคร power 888 โอ้โหแล้วเรียบร้อยครับราอืมครับน็อกใส่ซูซอฟได้แต่ว่าเป็นเนินที่สามารถชุบได้ครับ
น่าจะชุบได้น่าจะชุบได้ครับ TTOP มานอนอยู่ริมหาดตรงนี้ครับตำแหน่งสวยเหมือนกันนะครับ Power ครับเกมนี้แล้วดูครับมันเป็นแอ่งพอดีเลยนะตรงนี้คือชุบได้แน่นอน
ใช่ครับ ดูครับรุด ยังคงเคลื่อนตัวอย่างต่อเนื่องไปครับตอนนี้ฟุตบอลิส TTOP ครับ ถอยรถดีๆก่อนแล้วจะยังไงเขายังคงแยกเล่นอยู่นะครับ TTOP
ใช่ครับ
แต่การแยกเล่นต้องเป็นการยื้อเวลาให้มากที่สุดนะครับเพราะว่ามันไม่สามารถน็อกได้ก่อนเลยครับ และการปาสมมติแบบนี้ครับเหมือน TTOP จะขึ้นรถแล้วย้อนกลับไปรวมกับเพื่อนหรือเปล่าครับ เพราะการอยู่3กับอยู่4นี่คนละรูปแบบกันเลยนะครับกับการเล่น Power 88ครับมี4แต้มครับเท่ากันกับฟุตบอลิสในเกมนี้ฮะในช่วงเวลานี้ นี่คือ2ทีมที่ทำ top kill ได้ตอนนี้เลยนะครับ แล้ว Live League Ranking มาแล้วไซโยครับไปน็อกใส่วิทูทูเคครับของ Alpha 7ครับ อีกด้านหนึ่งนะแล้วโซเลสครับไปเก็บ kill วิทูทูเคออกจากเกมไปเลยครับ
ยังคงหน่วงกันอยู่ริมหาดตรงนี้ครับ Power 88 KPS จากประเทศไทยกับฟุตบอลจากตุรกีครับดูครับ Two Stop DP มาคูณ 4 แล้วไงไลซี่จากนี้ไปน็อกเลของ DA ได้เฮ้ยเลยดีๆโล่งๆแบบนี้แล้ว Two Stop ครับไปเก็บระอึมน็อกไปเหมือนกันโอ้โห
โอ้โหยิงมาเมื่อกี้นี่สะบัดคว่ำเลยครับเมื่อกี้แล้วดูครับทูสต็อปรออยู่แล้ววงเด้งเข้าแหลมตรงนี้ครับ
เฮ้ย ทำไมวงเป็นแบบนั้นน่ะ
โอ้โหโหดร้ายจัด
คือให้ว่ายน้ำมาเหรอฮะ
คือวงยังคงกินน้ำอยู่เกินครึ่งนะครับตอนนี้
บ้านี่มันกินที่ไม่มีให้เล่นแล้วแล้วเซนาเท็กซัสโดนน็อกไปครับแล้วนาอุมโดนน็อกจาก D2E ไปเหมือนกันด้วยมินิ
คือต้องซัดเข้าวงกันไปแล้วครับแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับแล้วดู RQ แล้วเรียบร้อยฮะ B11 ครับหันไปน็อกใส่กองโซ่ได้แล้วดูฮะ69 ของ A1 Esport ครับน็อกวงไป แล้วเขายิงมายังไงไปดูแบ็คไวท์ครับโอ้โหโคดิน่าพาวเวอร์ซัดชุดเดียว B11 น็อกไปเลยครับ จะช่วยได้ไหม RQ ชนะครับ เหมือนเพื่อนจะถึงตัวไวมากนะเมื่อกี้ RQ ฟุตบอลิสครับ ราอืมพึ่งขึ้นมาเตรียมตัวนะครับเรื่องของยาครับ และแบล็กไวท์ที่เขาดูอยู่แล้วและ69ครับไหลตายไป แอ็กเซอร์ กับกอนโซ่ครับกอนโซ่ก็ดึงขึ้นมาแล้วครับแอ็กเซอร์เหมือนขึ้นรถ standby ไว้
และจอนี้เออนี่โอ้โห
แล้วคูณ 3โอ้โหยังคมครับโอเคฮะ
เหมือนมันสะกิดติ่งไปตรงนี้แล้วชนะเท็กซัสโดนยิงแล้วระเบิดไปครับเฟรมบอยได้แต้มไป มันมาจบริมหาดตรงนี้ได้ยังไงนะฮะท่านผู้ชมมาดูเอาแล้วดูเบียร์11โดนยิงอุ้ยอุ้ยแล้วจอนี้กอภัยจอนี้ไปน็อกเกงโซ่ของทีมซีเคทจินคาร์ไอจอนี้ไปเก็บเกโซ่จากเกมไป
นั่นสิ ดูครับ
ลอดี้นี่ครับวิ่งต่อก่อนนะครับคนนี้หน้าพาวเวอร์เคลื่อนตัวมาแล้วโซเคไปน็อก
เราที่นี่ครับ
G9 แล้วครับจังหวะ headshot นี้สวยงามเหมือนกันครับคือฟุตบอลลิสคมนะพี่อาร์ตเนี่ยทำเป็นเล่นไปนะ
จริงครับ
แล้วเหมือนขับรถอ้อม D2E น็อกวงไปแล้วครับท่านผู้ชม RRQ Athena วิกฤตแล้วครับน่าจะเข้ายากมากๆแล้วแล้วดูคนนี้หน้าพาวเวอร์ลอดดินี่คาชาวสกี้ตรงนี้ไปเก็บเลนน็อกไปเหมือนกันแล้วว่ายน้ำฮะซุดอีสปอร์ตอย่างที่ผมบอกไว้แล้วตีลังกามาแล้ว G9 ครับตายวงไปแล้วตรงนี้แล้วดูเฟสรอมาซุสเนี่ยขับรถมาโหม่งลงน้ำเอาตัวรอดไปเลยนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วทีนี้เฟรมบอยครับไปน็อกไซลาสอีกครั้งหนึ่งแล้วซีเคจินเนี่ยอยู่กลางวงพี่อาร์ตสวยๆด้วยฮะ อุ้ยแล้วมีพาวเวอร์ก็สวยเหมือนกันเพราะเขาอยู่ริมหาดเลยแล้วพาราบอยตรงนี้ไปน็อกแอ็กเซอร์ได้
ดูฮะตรงนี้จังหวะต่อเนื่องครับซุส ไอซี่ มาที่เบลลี่และสวิตแล้วคิวสวิตนี่สเปย์ไปยังไม่เห็นตัวตอนนี้แล้วทิปฟ้าไปแล้วไซโยครับไปน็อกใส่ซูเทได้ของ Execute นะครับ แล้วโรนินครับจากซุสครับไปน็อกคืนทางด้านของอิสเปดได้แล้วดูไซโยครับเก็บคิว อิสเปดออกจากเกมไปแล้วดูครับเฟรมบอยไปเฮดช็อตน็อกใส่ไซโยนครับและซูเทไหลใต้ไปเองนะตรงนี้ แล้วคาโอสกี้ครับไปเฮดช็อตน็อกได้เมื่อกี้นี้แม่ชื่อมันบังอยู่นะครับ
ครับ
คาโอสกี้ยังคงต่อเนื่องอยู่ในความร้อนแรงของเขา ดูเบลลี่ครับ โอ้โหซุสครับ กะเอาให้สุดเหมือนกันฮะกับ XCQ ครับไม่ยอมเหมือนกัน
คอสมอสจากนี้ไปน็อกกอไผ่ได้ครับแล้วดูทูสต็อปจากนี้ไปเทรดน็อกคอสมอสมาเหมือนกันลาบิรี่อาบิรี่ริมหน้าผาตรงนี้ซุสอีสปอร์ตกับ
เอา
XCQ ครับ ดูครับริมหน้าผาเฮ้ยแล้วเฟรมบอย
โอ้โหดูจังหวะการใช้งานของแต่ละอย่างนะครับที่เขาเตรียมไว้นะครับสโมกหรือเกรนแล้วพาราบอยไปเฮดช็อตน็อกแอคเซอร์ครับของ KP โคลิน่าพาวเวอร์ครับแล้วเป็นสวักกินครับไปเฮดช็อตขึ้นมาเก็บทางด้านโซเลสได้ครับแม่ ดูครับ เซลิม โซสนี่พยายามจะดันเอาคิวหรือปิดเกม XQ ให้ได้นะครับแต่ว่ายังไม่ได้ตอนนี้แล้วคายโอสกี้ไปน็อกเซเว่น11ได้แล้วเป็น11ครับเป็นแต้มของคายโอสกี้และ RQ เทน่าจบอันดับที่12ไปเลยฮะแม่
เข้าไม่ได้แล้วนะฮะ RQ เทน่าครับตอนนี้11 ทีมกับ34 ชีวิตครับโซเลตว่าไงสวากินกำระเบิดก่อนอัลฟาเซเว่นจับแล้ววงมันยังเอาอีกเหรอครับพี่อาร์ตฮะแล้วบิลลี่ตรงนี้ได้คิวจากคิวสวิตไปแล้วระเบิดมาจากนี้อัลฟาเซเว่นวงอะไรวะนะ
ครับ โอ้แล้ว
แต่ยังมีข้อดีอยู่ตรงซีเคจินกับพาวเวอร์ไง
ใช่ฮะ ถูกต้องฮะ
อยู่ในวงแบบสวยๆแล้วมันเป็นพื้นที่ที่ มันจะเข้ามาไม่ได้แล้วนะ
ใช่ครับ
คือผมว่าไทย2ทีมมีโอกาสได้แชมป์มากนะ
โดยเฉพาะ Power 88 นะ
ครับ
เพราะว่าทีม Secret Jin ยังคงต้องรอรับไฟอยู่หลายไฟครับ
นอกจากไปยิงกันเองอะถ้ายิงกันเองอาจจะซวยได้เหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ ซาลิมครับโซเลส โอ้โห นี่ครับ แล้วดูแมชเรียบร้อยไหมแบบนี้แล้วเป็นโอ้โหเอเบลลี่ครับตัวน็อกจากซีริมระยะไกลไปครับ แล้วตอนนี้นี่คือคิวเลเดอร์ที่เป็นไคโอสกี้นะ4 kill นะสูงที่สุดตอนนี้ครับ และโซเลสการระเบิดขว้างไปก่อนฮะอัลฟาเซเว่น อีกลูกหนึ่งฮะจากโซเลส โอ้โหดูครับ ต้องทิ้งฮะตรงนี้ คาดิจิตอลแอตแลนติกครับ แล้วถ่ายขึ้นมาแบบนี้อัลฟาเซเว่น
ยังไงล่ะครับ DA รอจังหวะอยู่แล้วโซเลจะไม่น็อกสวากินได้ครับไอ้ที่ผมวันนี้ผมว่าทำไมมันรู้สึกมันชนกันยับยับแบบนี้แล้วทุกคนดูกล้าเล่นมากๆและคิงจังหวะนี้ครับไปเก็บรอจากเกมไปแล้วคารินโญ่จังหวะนี้ไปเก็บน็อกล็อตดีนี่ได้วงยังคงแซบอยู่
ก็ต้องบอกว่าที่มันชนแบบนี้เพราะวงเนี่ยครับพี่อู
ใช่ครับพี่อาร์มันต้องชนเอาพื้นที่เราในนี้โดนเก็บเกมจากโกลเด้นไปแล้วก็โดดมาตรงนี้โซเลตตกเขามายังเกาะติ่งไว้อยู่แล้วโซเลตยังไงโซเลตยังไงโลนินมากับซีโยแล้วจะรุ่นมาแล้วไซรัสครับไปเก็บอาร์บิลี่ออกจากเกมไป
เออ เฮ้ย เอาละครับเหลือ10ทีมตอนนี้ให้29ชีวิตครับ แล้วดูเหมือนซีเครตจีนจะต้องปะทะต่อแล้วหรือเปล่าแล้วไอซี่ครับตัวน็อกจากไซรัสไปแล้วคอสมอสไปน็อกใส่ไซรัสคืนเหมือนกันแม่ตอนนี้ trade กันไป trade กันมาตอนนี้3ทีมเนี่ยเจอกันเองบ่อยๆนะครับ
เรียบร้อยระเบิดฮะเก็บไซรัสออกไปแล้วจากโรนินครับดูครับมาอยู่ริมน้ำกันหมดเลยฮะพื้นที่ดินแล้วนะเฮ้ย
เฮ้ย
A1 eSport พี่ฮะนะ
จุ่มน้ำอยู่นะ
เป็นปลาอยู่ไกลๆตรงนี้แล้วโซเลตมาลูดโซเลตมาลูดไหลระเบิดน็อกระอุมไปได้ครับโซเลตโดนน็อกจากซีโยไปเหมือนกันแล้วซีโยเก็บออกจากเกมไปเลยโซเลตโดนไปครับท่านผู้ชมครับ
เฮ้ย โอ้โหมี5 คิวซูดแล้วเรียบร้อยฮะไซรีมหย่อนระเบิดจากด้านบนลงมาแล้วพาราบอยไปน็อกใส่ด้านคารินโยได้เหมือนกัน
อุ้ย เอาเลยครับลูกกับโนว่าจะมีปัญหากันแบบนี้ลูกระเบิดลูกนี้ระเบิดอีกลูกหนึ่งต่อเนื่องมาแล้วเฟรมบอยจุดนี้เป็นน็อกโรนินได้ของซุดอีสปอร์ตมันมาอะไรกันตรงริมน้ำตรงนี้นะพื้นที่ดินไม่มีที่เล่นกันหรือยังไง
ถูกต้องเลยครับท่านผู้ชมครับตัวนี้ไอซี่ครับแม่และเป็นบอยครับไปได้คิวจากโรนินมาได้ตอนนี้มี5คิวแล้วครับสำหรับซุดครับ ซุดตอนนี้นี่พยายามจะเกาะขอบอยู่นะครับ เอาครับ เราจะเล่นยังไงต่อฮะลักษณะนี้ซุด ซ้ายมุมมีเซริมครับ ที่แกนเนียนดำน้ำอยู่นะครับ
ครับ
มาดูวงดีกว่านะครับว่าจะลงล่างไปหา power 88หรือว่าจะขึ้นมาหาแก๊งเยอะๆตรงนี้
ผมว่าดีดขวานะผมว่าน่าจะดีดขวาแก๊งเยอะนะ เพราะมันเป็นพื้นที่แล้วจังหวะนี้ครับไปแล้วฮะสุดอีสปอร์ตครับไม่รอดจริงๆแล้วจิมมี่น็อกวงไปดีดขวาไปหาคนเยอะๆแล้วจีแซดโดนน็อกไปแล้วจิมมี่ครับโดนระเบิดฮะโกลเด้นเก็บออกจากเกมไปเลยครับแล้วแบ็คไวท์จะหนีไปเก็บคาชาวสกี้ไปเอ็กซ์คิวออกจากเกมพี่ฮัท
โอ้ย ใช่ครับแม่ถือว่าเป็นการเด้งแบบเร้าใจเหลือเกินนะ
จริงแล้วเด้งไปหาคนหมดเลยฮะ
ใช่ครับ
แต่แบบนี้ power ก็ยังได้เปรียบอยู่นะ
จริง
ผมบอกก่อนเพราะไม่ต้องยุ่งกับใครถ้ากระเถิบดีๆมีโอกาสนะมีโอกาส
เอาละครับพาราบอยยืนนิ่งๆโดนเต็มๆจากโกลเด้นครับแม่ระเบิดลูกนี้จบไปเลยครับดูครับ
กำ แล้วกอนโซครับไปน็อกรุดของฟุตบอลลิสเหมือนกันครับแล้วกำต่อของโกลเด้นหวังจะเก็บพลบอลออกจากเกมไปเลยระเบิดลูกนี้มันเขาเปลี่ยนตำแหน่งไปแล้วนะครับสโมกเต็มไปหมดครับสำหรับโนวา เฮ้ยแล้วคูบอยลงมาวันนี้
โอ้โหดูครับครูบอย
ออเดอร์ซิกไม่ได้ลงนะวันนี้
ออเดอร์ซิกนะโดนพักไปโอ้คิง
โดนพักไปคิงยังคงได้เล่นอยู่ครับ
แข็งแกร่งนะคิงนะ
เดี๋ยวต้องมาดูครับว่าพอเปลี่ยนผู้เล่นแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับเฟเดอร์ครับ เฟเดอร์รอจังหวะอยู่แล้วกอนโซ่เคาะกอนโซ่เคาะไกลๆเคาะไกลๆมาโกลเด้นไปน็อกคูบอยแล้วกอนโซ่จากนี้ไปน็อกรุดได้เหมือนกันแล้วดูครับรุดจะโดนซ้ายจากเกมซีนิเตอร์ครับไปเก็บทูสต็อปน็อกไปแล้วซีนิเตอร์เฮดช็อตทูสต็อปออกจากเกมไปซีนิเตอร์นี่ว่ายน้ำมานะท่านผู้ชมนะแล้วรุดโดนเฮดช็อตจากกอนโซ่ไปครับ
เรียบร้อย โอ้โห ความเดือดคือตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ โคหน้าพาวเวอร์ยังคงอยู่3คนตอนนี้แล้วดูฮัลลูปครับ ขึ้นมาแล้วคิงฉีกซ้ายมาแล้วคิงเหมือนจะเปิดมุมได้ก่อนแต่ว่านอนหลบไปก่อนแบบนี้แล้วดูแบ็คไวท์ครับแล้วเป็น TTOP ไปน็อกใส่ทางด้านของ GZ ได้แล้วแบ็คไวท์ครับไปน็อกลูปจนได้ครับแม็กเพนเดอร์ครับ
ใช่ครับแล้วคิงจอนี้ไปน็อกโกลเด้นได้เหมือนกันนะครับแล้วสเปรย์มาคูณ4ของแบ็คไวท์แบ็คไวท์ยังคงเดือดอยู่นะครับเนี่ยกระโดดเช็คนิดหนึ่งแบ็คไวท์ลูปกับโคดิน่าพาวเวอร์กำลังจะประทะกันและลูปกำลังจะมีปัญหา มินิของกอนโซ
โอ้โห ดูครับ พยายามจะซูมเช็คแล้วดูด้านล่างด้านบนนี้ขึ้นมาก็ยิงใส่เหมือนกัน ยังไม่เห็นทิศทางเท่าไหร่แต่ว่านอนปิดมุมได้อยู่ตอนนี้แล้วดูครับคูบอยกับระเบิดแล้วปาไปครับเป็นสโมคครับแล้วดูแบ็คไวท์ครับไปน็อกทางด้านคอรินโยครับ
ถูกต้องครับแล้วตัดกลับมาที่คูบอยเพื่อนชุบขึ้นมาพลบอยอยู่ในควันแล้วคอสมอสเดินมาน็อกคิงไปได้ครับจังหวะนี้ทีมซีเคจินแล้วต้องกดมาพลบอยแล้วแบ็กไวท์ได้แต้มจากคาริโยไปครับแล้วโกลเด้นครับโดนตัดจากเกมจากคิงไปเหมือนกันแล้วพลบอยเฮดช็อตเฟเดอรัลครับลูปอีสปอร์ตจากบราซิลออกจากเกมไปแล้วแล้วโซเคไปน็อก TTOP ของ Power 88 KPS แล้ว TTOP ระเบิดน็อกโซเคไปเหมือนกันวงอยู่แค่นี้มันยังมี8ทีมมี7ทีมอยู่ฮะ
โอ้โหยังไปต่อลำบากนะแล้วก็ไผ่ครับไปเก็บคิวโซเคได้แล้วคอสมอสครับไปได้คิวจากคิงมาเหมือนกัน
จริง แล้วคอสมอสยังคงเดือดอยู่วิวดูอยู่แล้วด้านหลังมาคนที่หน้าพาวเวอร์มามีใครได้ยินหรือเปล่าแล้วก็ไผ่เก็บระอึมออกจากเกมไปทีมไทย2ทีมยังคงทำตำแหน่งได้ดีอยู่และเอ็กเซอร์กำระเบิดปาใส่ฟอร์วินออกจากเกมครับซิลิมเฮดช็อตซินิเตอร์ไป A1 สปอร์ตตามไปติดเหลือ5ทีม12ชีวิต
เอาละครับผมต้องไปเรื่อยๆแล้วครับตอนนี้ทีมที่เหลืออยู่ครับ แล้วดู 2K เรียบร้อยฮะแอสเซอร์ครับไปน็อก 2K ได้ฮะตอนนี้ดูเขาเทรดมา GZ พยายามจะสู้เต็มที่
อุ้ย
GZ โดนยิงฟรีไป2ชุดครับ
เอาดิ แต่ว่า GZ นี่ double knock ไปนะพี่ไอครับแล้วพลบอยจะนี้เป็นน็อก GZ มาแจมไปมือที่3สำหรับพลบอยครับโนวา
โอ้โห แสบเหลือเกินครับตรงนี้
โอ้คนนี้หน้านี่คานกลับมาบอกเฮ้ยเพื่อน GZ แม่นจัดเลยฮะแป๊บนึงฮะชุบหน่อยเฮ้ยแล้วพลบอยเดินมางัดครับพี่อาร์ต
เฮ้ย
พลบอยเดินมางัดครับ พลบอย แล้วคอสมอสวนหินอยู่คอสมอสวนหินแล้วโดนยิงมาจากคูบอยน็อกคอสมอสไปแล้วพลบอยเดินเข้าใกล้พลบอยเดินเข้าใกล้พลบอยจ่อไว้พลบอยดึงจังหวะแล้วเพื่อนเดินเข้ามาเติมที่หลังหินแล้วตรงนี้พลบอยกระโดดขึ้นมากระโดดขึ้นมาพยายามจะขึ้นมาได้แล้ว
โอ้โห
2K First Aid เสร็จก่อนเอาดิครับ GZ กับ 2K ต้องคอสกันให้ดีแล้วโคลิน่าพาวเวอร์จะเป็นมือที่3พลบอยเราจังหวะอยู่
ดูครับ โคนีน่าพาวเวอร์ครับ
วิส่วนพาวเวอร์บอกเอาเข้าไปเลยฮะตีเข้าไปพาวเวอร์บอก
โอ้โห นี่ครับแอ็กเซอร์4 kill ครับจากโคนีน่าพาวเวอร์ครับตอนนี้
ใช่ครับแล้วมาสเปรย์คูณ3มาสลับเอ็กเซอร์ DP
ดูเลยฮะแอ็กเซอร์คลานไปโอ้โหแล้วมา หน่วยลาบนะตรงนี้3คนเลยครับ
ถูกต้องครับ
เริ่มนิ่งแล้วนะครับตอนนี้เพื่อนถ้าจะไปลงตัดสินแล้วนะ
รอจังหวะหมดแล้วอะคือรอจังหวะหมดแล้วฮะคือใครห้ามพลาดน้องเด็ดขาดนะครับ
ใช่ครับ
แล้วคอสมอสเนี่ยเพื่อนเนี่ยชุบกลับขึ้นมาด้วยนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้เนี่ย ซีเคจินดูได้เปรียบเพราะเขามีหิน แล้วนอนเนียนๆอยู่ในพื้นที่ได้แต่ว่า นี่ฮะพาวเวอร์ฮะ
เฮ้ย
ไอบอกเฮ้ยพี่ต้องเอาพื้นที่เหมือนกันเพราะผมอยู่นอกวงขับรถเข้ามาครับ เฮ้ยแล้วมาใกล้ๆคนที่หน้าพาวเวอร์ที่นอนอยู่ใน smoke ตรงนี้แล้วไอ้นอนจุ่มลง แล้วเขา ลุกมาตามสายของระเบิดแอ็กเซอร์แบริวน็อกไอไปครับแล้วเก็บไอออกจากเกมทันทีครับ
เรียบร้อย เฮ้ย ไม่ดูเหมือนยิงฉลับไปแล้วเรียบร้อยมาแบบนี้น็อกไม่น็อกแล้วเรียบร้อยฮะกองโซ่ครับไปน็อกใส่ TTOP ครับตรงนี้แล้วกองโซ่ได้คิวจาก
โอ้โหพาวเวอร์ครับเข้ามาไม่มีพื้นที่เล่นครับมาโหม่งใส่คอนิน่าพาวเวอร์ก็โดนตัดจากเกมไปแต่ก็ถือทำได้ดีมากๆแล้วนะฮะ
TTOP ไปเลยครับ ใช่ครับ
แล้วดูตรงนี้ครับคอนิน่าพาวเวอร์คามาติดๆแล้วคอสมอสมาน็อกคูบอยแล้วได้ทันทีบอกว่าไฟโหดเหมือนโกรธใครมาไว้เฮ้ยเรียบร้อยคอสมอสเก็บคูบอยจากเกมไปแล้วเดินได้ต่อหลังหินคอสมอส
โอ้โห
double kill พาราบอยออกจากเกมครับซีเคจินจากประเทศไทยเฮ้ยแล้วเดินมากดต่อซีเคจินกดต่อแล้ว 2K ตัวนี้เก็บคอสมอสจากเกมไป
เฮ้ย
2K เก็บแบ็คไว้ double knock ของ 2K คอนิน่าพาวเวอร์ออกจากเกม
เหลือ3-1ฮะและคาดิจิตอลเนี่ยแกเป็นงูแค่ตัวเดียวมาตลอดและเรียบร้อยเลย
เรียบร้อยว่ายน้ำอยู่ตายไปแล้วครับซีเคจินครับเปิดแชมป์แล้วครับวันนี้
เฮ้ย มาเฉยเลยนะ
แล้วบอกเลยนะฮะว่ามือที่3เนี่ยไม่ได้สำคัญอีกต่อไปเพราะโคลิน่าพาวเวอร์เมื่อกี้เนี่ยเดินมาจะมาแจมใส่ซีเคจินนะฮะ
ใช่ครับ อืม
ผมบอกเลยว่าโดนยิงหงายชดาไป2ฮะ
หงายท้องหงายไส้ฮะ
โอ้โหคมทุกคนนะซีเคจินจังหวะเมื่อกี้ผมบอกเลยคอสมอส
อืม
GZ double knock กันไม่พัก
อืมใช่ครับ
ขนาดเสียน้องเกงโซ่ไปตั้งแต่ช่วงกลางเกมฮะ
ถูกต้อง
โอ้โห3คนอย่างดุซีเคจิน
ใช่ครับ
เล่นดีมากๆครับซีเคจินวันนี้นะครับเกมแรกของเราต้องบอกว่าคือต้องยอมรับด้วยพวกเขามายากที่สุดนะ
ถูกต้อง
คืออันนี้คือสิ่งที่ต้อง respect อย่างมากมาจากเซอร์วานี่ครับผมบอกก่อน
จริงครับ
โอ้โหแล้วมาจบเอาวงตรงริมน้ำปลายแหลมแบบนี้แต่พวกเขากินไก่ซะด้วยไม่ธรรมดาซะแล้วสำหรับซีเคจินครับ
ใช่ครับ แหมต้องบอกว่าเราเห็นรายการเคลื่อนตัวตั้งแต่ประมาณวง2วง3นะแกอ้อมมาไงไม่รู้
แกมาริมขวาพี่อาร์ต
แต่แกไปตัดไมต้าพาวเวอร์แล้วก็ลงมาด้านล่าง
แกมาริมขวา ส่วน power เนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าวงพวกเขาเหมือนกัน
ครับ ใช่ฮะ
แต่ว่าจังหวะที่วงมันเด้งเมื่อกี้มันไม่มีพื้นที่เล่นละ
อืม
แกก็เลยต้องโหม่งเข้าไปพอโหม่งเข้าไปเนี่ยไปโดนโคนิน่าพาวเวอร์ที่เหมือนนอนรวมตัวกัน
อืม
เขานอนรวมตัวกันอยู่ก็เลยแบบพลาดไปนะครับผมก็ต้องแต่
เอาเลย ครับ ใช่ครับ
RQ Athena นี่ก็จะยากหน่อยเพราะว่าการเข้ามาของเขาเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าฝ่าฟันเยอะมากแต่สุดท้ายพอวงเด้งแบบนี้ก็ไปไม่รอดฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็จบอันดับ12ไป
อืม
เอาละท่านผู้ชมครับวันนี้ต้องบอกว่าเริ่มมาในทีมไทยของเรา2ทีม Power 8 KB แล้วก็ CK จินเนี่ยเล่นดีนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ตามเชียร์พวกเขากันต่อ3ทีมด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราเบรกสักครู่เดี๋ยวกลับมาดูการโดดรอบต่อไปกันครับ
ใช่ครับ
มาครับมาต่อกับคะแนนรวมนะครับ week ที่ 1 กับ week ที่ 2 รวมกันนะครับก็คือทั้งหมด 16 เกมครับอันนี้คือจะแข่งทั้งหมด 60 เกมนะครับตอนนี้ผ่านมา 16 เกมแล้วนะครับตอนนี้ทีมที่นำเป็นอันดับที่ 1 ครับ Bigetron Red Alien ครับเห็นไหมครับ180 แต้ม RRQ Athena Thailand อันดับที่ 2 ครับ168 แต้มนะครับทีม Secret Jin Thailand อันดับ 6 Power 88 Thailand อันดับ 10 ส่วนอันดับอื่นก็ตามที่เห็นนี้เลยนะครับผู้ที่ติด top 16 นะครับเมื่อแข่งครบ60 เกมนะครับติด top 16 จะได้เข้าสู่รอบชิงแชมป์โลกนั่นเองนะครับตอนจบเนี่ยคือผมจะมีรายงานคะแนนรวม ทุกครั้งนะครับทางแฟนเพจนะครับไม่มีคะแนนรายงานนะครับถ้าเพื่อนๆ อยากให้มีการรายงานนะครับก็มาดูที่นี่ได้นะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็ฝากเพื่อนกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยครับบ๊ายบาย